นี่ไงใจง่าย
หยุดเดี๋ยวนี้เลย
คุณ
เงียบเงียบ ไปนั่ง เดี๋ยวจัดการเอง
ไป
ไปนั่ง ไป
ครับ ครับผม อุ้ยเซเซ แรง
เล่นเหมือนชีวิตจริงนะ
เสือก
สรุป ไม่มีใครรู้แน่ ฉันรู้แล้วว่าฉันต้องทำยังไง เป็นไง
ไว้
เวรกรรมอะไรของเองนักหนา ฮะ เร็ว น่าสมเพชเวทนา กำพร้าพ่อแม่ตั้งแต่ยังเล็ก ถูกเขารังแกตั้งแต่เล็กจนโต พอโตเป็นสาวเขาหน่อย ก็ถูกเขาย่ำยีข่มเหง แล้วยังไง ลำพังตัวแกเองเนี่ย ยังดูแลตัวเองไม่ได้เลย นี่ถ้าลูกในท้องเนี่ยมันเกิดมา จะเอาปัญญาที่ไหนไปปกป้องลูก วันนี้ อีฉันคุณหญิงมาลีวัน จะขอยอมเป็นคนใจบาป ฉันจะยอมเป็นคนบาปสักครั้งหนึ่ง ฟังไว้นะแพรวพันธุ์ ฉันจะพาแก ไปทำแท้ง
เวรกรรมแล้วทีนี้ บาปกรรมเข้ามาหาตัว
ลูกแม่ไป ไปใส่ตะกร้าล้างน้ำดูสิ เผื่อจะมีคนดีๆเขามาดูแลเองบ้าง ไม่ต้องร้องไป เดี๋ยว ประทานโทษเจ้าค่ะ อีฉันคุณหญิงมะลิวัน ตั้งแต่เป็นคุณหญิงตราตั้งโอ้ย คำหยาบสักคำ ไม่เคยเอ่ยเลยเจ้าค่ะ
ไม่เคยไม่เคยโพสต์อย่างเดียว
โพสท่าถ่ายรูป
ถ้าถ่ายรูป
แต่ว่าวันนี้เนี่ย มันอัดอั้นตันใจ มันอยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านคำเลยเจ้าค่ะ ถ้าหากว่าอีฉัน เอ่ยคำพูดใด ไม่ถูกใจท่านผู้ชมในคืนนี้ ท่านคณะเจ้าภาพอีฉันคุณหญิงมะลิวัน ต้องกราบขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะเจ้าค่ะ อีฉันคัดเลือกมาแล้วเพียงคำเดียวเจ้าค่ะ
สรรหา
โธ่ ไอ้เหล่าเหี้ย
เฮ้ยคุณคุณหญิง
เลิกหลักเลิกหลัก เลิกหลัก
เราไม่เราใช้ไม่เตี้ยนะเล็ก